ตรงนี้เดิมทีเป็นการใส่ระแนงโปร่งนะครับ แต่ท่านเจ้าของบ้านต้องการก่อผนังทึบ ก็เราก็สามารถทำได้นะ แล้วก็ก่อผนังทึบให้ตั้งแต่พื้น อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ เดินเข้ามามีความลึกเป็นพิเศษ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ประมาณ 7 เมตรได้โดยประมาณ ซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 step นะครับ step แรกจะเป็นห้องครัว และตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว ส่วน step ที่ 2 จะเป็นในส่วนของโซนซักล้าง จะแบ่งด้วยประตูนะครับ ตรงนี้เป็นประตูแยกส่วน นะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านอนาสิริศรีนครินทร์แพรกษาหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
บ้านหลังนี้คุณผู้ชมจะเป็นบ้านที่เราทำการต่อเติมเป็นบ้านหลังหัวมุม ซึ่งเป็นหลังหัวมุมที่รั้วเนี่ยไม่ได้ฉากกับหลังอื่น ก็คือเฉียงมาตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังคาที่เราทำเนี่ยจึงแตกต่างจากหลังอื่นนะครับ หลังหัวมุมตรงนี้ผมได้เคยถ่ายคลิปไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูหลังกลางกันบ้างนะครับ หลังกลางเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้ แต่ประตูหน้าบ้านเนี่ยจะล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าจากหลังมุมเข้าไป แต่ก็ต้องบอกว่าหลังคาเนี่ยทั้งสองหลังเนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับ แยกกันเนาะ แยกกันยังไง เดี๋ยวพาไปดูข้างในตามมาได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้นะครับ หลังคาเนี่ยเมื่อทำการแยกส่วนออกจากกันแล้วนะครับ ในการที่จะรับน้ำหนักนะครับ มันก็จะแยกส่วนกัน อย่างเสาที่เราใช้เนี่ยตรงนี้เราก็แยกเป็นทั้งหมด 2 ชุดนะครับ ก็คือชุดใครชุดมัน หรือเช่นกันเสาแผงด้านหน้าตรงนี้ นะครับ จะสังเกตว่าทำไมไม่เท่ากัน เพราะว่าเกิดจากรั้ว อันนี้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 1 ชุดนะครับ จะมีทั้งหมด 2 ชุดเนาะ ตรงนี้แยกโครงสร้างด้านบนเราเชื่อมหรือเราประสานด้วยเป็น flashing นะครับ เพราะตรงนี้จะป้องกันการรั่วซึมของน้ำ แล้วก็ทำให้หลังคาตรงนี้ไม่ต้องเชื่อมติดกันด้วย ดังนั้นเวลาทรุดเนี่ยก็จะแยกส่วนจากกันนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูด้านในบ้าน ซึ่งด้านในบ้านเนี่ยเราก็ทำการต่อเติมเหมือนกัน ก็คือต่อเติมที่หลังบ้านนั่นแหละนะครับ แต่ต้องเดินผ่านกลางตัวบ้านก่อน เพราะว่าหลังนี้เป็นทาวน์โฮมหลังกลางนะครับ ซึ่งการต่อเติมเนี่ยจะต้องผ่านกลางตัวบ้านเข้าไปที่ด้านหลังบ้าน เป็นยังไงบ้างตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตัวบ้านของคุณลูกค้าที่เป็นอนาสิริเนี่ยมีความลึกเป็นพิเศษ ซึ่งต่างจากทาวน์โฮมที่แบบผมเคยเจอเนาะ ก็คือตั้งแต่ตัวบ้านถึงท้ายบ้านเนี่ยจะสั้นนะครับ ลึกยังไงนี่คุณผู้ชมมาดู นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ประตูหน้าบ้านเลยคุณผู้ชม ปกติเนี่ยผมจะก้าวเท้าเนี่ยก็ประมาณสัก 5 ก้าวหรือ 5 เมตรใช่ไหมครับ แต่อันนี้ขออนุญาตก้าวอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมคิดว่าน่าจะเกิน 5 ก้าวอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ เดินเข้ามามีความลึกเป็นพิเศษ 1 2 3 4 5 6 7นะครับประมาณ7เมตรได้โดยประมาณ7เมตรตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านนะครับซึ่งต่างจากโครงการอื่นที่มีขนาดประมาณ5เมตรนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัวบ้านจะลึกแล้วก็ตัวหลังบ้านเนี่ยส่วนมากจะขนาดเท่ากันหมดนั่นก็คือตั้งแต่ตัวบ้านออกไปที่รั้วเนี่ยก็คือ2เมตรนะครับซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด2 step นะครับ step แรกจะเป็นห้องครัว <laughs> จะเป็นห้องครัวนะครับขอโทษและตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวส่วน step ที่2จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างจะแบ่งด้วยประตูนะครับตรงนี้เป็นประตูแยกส่วน นะก็คือจะแบบเลื่อนปิดเลยปุ๊บนะครับเนาะ พอปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราสามารถเปิดเพื่อที่จะ ทำให้แบบเดินเข้าหากันได้นะครับตรงนี้เดิมที เป็นการใส่ระแนงโปร่งนะครับแต่ท่านเจ้าของบ้านต้องการก่อผนังทึบก็ เราก็สามารถทำได้นะแล้วก็ก่อผนังทึบให้ตั้งแต่พื้นแต่ว่ามันจะไม่ระบายอากาศอากาศมันจะร้อนอบอ้าวนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าใครเปิดแอร์ติดแอร์นะครับคุณสามารถให้อากาศเนี่ยเข้ามาด้านในได้นะครับโดยการนี่เลยคุณต้องติดแอร์ในบ้านแอร์ในบ้านของคุณก็จะ flow นะครับเมื่อคุณเปิดประตูเมื่อคุณปิดประตูเนี่ยก็จะแยกส่วนกันถูกไหมแต่ถ้าเมื่อคุณเปิดประตูนะครับแอร์เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปที่หลังบ้านได้แต่ถ้าคุณต้องทำอาหารด้วยอะไรด้วยกลิ่นเนี่ยนะครับเราอาจจะระบายด้วยการเจาะหลังคาแล้วก็ใส่หมวกจีนด้านบนที่หลังคานะครับเพื่อที่จะระบายออกเป็นทางตรงได้เช่นเดียวกันแต่ถามว่ากลิ่นจะเข้ามาไหมก็ต้องมีบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมแนะนำแล้วกันถ้าเป็นไปได้นะครับผมแนะนำว่าด้านหลังตรงนี้อยากให้เป็นครัว2 step แบบด้านบนเป็นระแนงโปร่งเพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทออกนะครับแต่ถ้าต้องการตีทึบแบบนี้เราก็สามารถทำให้ได้เช่นเดียวกันเนาะเดินมาที่เคาน์เตอร์ครัวนิดนึงคุณผู้ชมเคาน์เตอร์ครัวหลังนี้ก็มีความพิเศษกว่าหลังอื่นนะครับซึ่งความพิเศษอันนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเคาน์เตอร์ครัวโดยส่วนมากแล้วนะครับเราจะทำการวัดระยะนะครับตั้งแต่ผนังนี้จนถึงขอบเคาน์เตอร์ที่เป็นซิงค์ล้างจานจะอยู่ที่ประมาณ2เมตร40และตรงนี้คุณผู้ชมจะแบ่งเป็นทั้งหมด3ส่วนส่วนแรกก็คือซิงค์ล้างจานจะยาวประมาณเมตร20ตรงนี้ประมาณ60เซนเขาเรียกว่า pantry เอาไว้เตรียมอาหารตรงมุมตรงนี้เอาไว้วางหม้อหุงข้าวไมโครเวฟอะไรพวกนี้ได้หรือเป็นเครื่องปรุงรสก็ได้ด้านหลังของผมตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของเตาแก๊สนะครับแต่หลังนี้ตรงนี้เป็นช่องชาร์ปช่องชาร์ปคือช่อง service พวกท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีต่างๆจะอยู่ในนี้หมดดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถทำเคาน์เตอร์ยาวไปถึง2เมตรหรือเมตร80ได้อาจจะได้เคาน์เตอร์สั้นๆประมาณนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถวางเตาแก๊สได้นะครับอาจจะกล้องลงมาดูวางได้เลยนะครับเราสามารถเจาะฝังเตาแก๊สได้ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าหรือเตาที่มันเป็นแก๊สเช่นกันนะครับผนังตรงนี้ปูกระเบื้องให้เต็มทุกด้านเลยนะครับปูเสมอระยะเคาน์เตอร์นะครับปูตั้งแต่ด้านล่างจนถึงด้านบนเนาะใต้เคาน์เตอร์เราก็ปูให้เหมือนกันนะครับอยู่ที่คุณลูกค้าเลือกลายกระเบื้องอย่างตรงนี้เนี่ยก็เป็นลายคล้ายๆก่ออิฐนะครับด้านล่างก็เป็นหินอ่อนนะครับแล้วก็สามารถทำให้ได้เช่นเดียวกันด้านบนนะครับก็ปูเป็นกระเบื้องนะครับตรงนี้ก็ใช้เป็นแกรนิโต้ นะหรือกระเบื้องพอร์ตเลนนี่แหละซึ่งสามารถรับแรงกดแรงตามแรงหันได้อย่างแน่นอนแข็งแรงมากๆเลยนะครับทีนี้ในส่วนของเคาน์เตอร์ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นด้านบนคุณอยากได้ตู้แขวนนะครับซื้อมาแล้วติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะซื้อมาติดได้เลยเพราะว่าเวลาคุณจ้างพวก โมเดิร์นเทรดมาติดเนี่ยจุดหนึ่งประมาณ500 บาทนะครับแต่เราติดให้ฟรีในการซื้อราคาแพ็กเกจของห้องครัวหลังบ้านของเรานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของ hood ดูดควันนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมเรียนได้ทราบ hood ดูดควันเนี่ยถ้าคุณก่อทึบหมดแล้วนะครับคุณอาจจะต้องเจาะหลังคานะครับเจาะหลังคาเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยถ่ายเทขึ้นไปด้านบนอย่างตอนนี้อากาศไม่ถ่ายเทผมเหงื่อแตก <laughs> ร้อนมากนะครับผมก็เปิดประตูช่วยเข้ามาเนาะอย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะครับถ้าให้อากาศมัน flow เนี่ยมันก็ดีมันมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ลูกค้าบางท่านก็กลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวหนูจะเข้าเดี๋ยวงูจะเข้านี่เลยครับคุณก็กั้นกระจกปิดแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับนี่ล็อกได้เลยจบนะครับก็ถ้างูเข้าคุณก็ดูก่อนแล้วคุณค่อยเดินออกไปอะไรประมาณนี้แต่ผมว่าน้อยมากเพราะว่าหลังบ้านชนกันส่วนมากไม่ค่อยมีงูหรอกส่วนมากก็แมลงสาบน่าอาจจะมีบ้างอะไรประมาณนี้แต่ผมคิดว่าทุกอย่างมันแก้ปัญหาได้แต่หลักๆก็คือเรื่องของการ flow อากาศนะครับอยากให้มีการ flow นิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมตรงนี้นะครับก็มีการใส่ช่องแสงเพิ่มขึ้นนะเป็นช่องแสงฝ้าด้วยนะครับทำให้แสงส่องลงมาบริเวณตรงนี้ก็อย่างน้อยๆก็มีแดดอะได้มาแบบฆ่าเชื้อโรคอะไรประมาณนี้นะครับก็ช่วยได้ตรงนี้เป็นในส่วนของวางเครื่องซักผ้าคุณผู้ชมมาดูตรงนี้เป็นท่อน้ำดีด้านล่างเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับด้านบนเป็นปลั๊กไฟนะครับการที่จะวางจุดเครื่องซักผ้าเนี่ยผมแนะนำนะ ถ้าเป็นไปได้ช่องตรงนี้เนี่ยอยากให้เหลืออย่างน้อยๆสัก1 เมตรนะครับแต่อันนี้ผมคิดว่าน้อยกว่า1 เมตรแล้วอาจจะต้องลดขนาดเครื่องซักผ้าลงนะครับแต่ทีนี้ถ้าถามว่าเราจะทำยังไงล่ะในเมื่อเคาน์เตอร์ครัวก็มาตรงนี้นะครับวิธีการก็คือดันประตูออกไปอีก ประตูเมื่อดันออกไปแล้วตรงนี้มันจะสุดขอบหน้าต่างคุณผู้ชมนี่ มันจะดันออกมาถึงหน้าต่างไม่ได้เราไม่สามารถทำประตูชนหน้าต่างได้ประตูต้องชนปูนถูกไหมดังนั้นเนี่ยประตูมาสุดแล้วนะครับอีกวิธีนึงในการที่จะขยายช่องเครื่องซักผ้านะครับหรือตรงนี้คุณสามารถวางตู้เย็นก็ได้นะวิธีการขยายคือลดขนาดเคาน์เตอร์ลงไป2เมตร40อาจจะเหลือ2เมตร30 2เมตร35หรือ2เมตร20แล้วแต่คุณขยับเข้าไปที่เตรียมอาหารคุณอาจจะน้อยลงแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณได้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณถูกใจก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับโอเคตรงนี้ทั้งหมดนี้ก็ต้องบอกว่าเราจะทำการส่งมอบงานแล้วก็ทำงาน เก็บรายละเอียดนะครับอีกประมาณสัก1สัปดาห์ก็เสร็จแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็เหลือแค่ติดอุปกรณ์ตรงนี้ก็พร้อมส่งมอบคุณผู้ชมหน้างานของเรานะครับเป็นหน้างานต่อเติมโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นต่อเติมบ้านจัดสรรรีโนเวทบ้านเก่าๆนะครับอายุ20ปี30ปี40ปีเคยไปรีโนเวทมาหลายที่แล้วนะใครที่อยากจะเป็นลูกค้ากับเรานะครับก็ลองศึกษาดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบร้อนแล้วก็ผมแนะนำว่าดูหลายๆเจ้าเปรียบเทียบกันนะครับสุดท้ายแล้วก็อยากให้คำนึงถึงเรื่องของความจริงใจความซื่อสัตย์ของผู้รับเหมาด้วยแล้วก็เรื่องของสัญญาว่าจ้างด้วยอันนี้สำคัญมากนะครับของเรามีสัญญาว่าจ้างที่แบบ ออกแบบโดย ทีมนักกฎหมายนะครับก็ถูกต้องหมดให้ทั้งสองฝั่งได้เปรียบนะครับก็คือไม่มีใครเสียเปรียบกัน win-win ทั้งคู่เนาะแม้กระทั่งเรื่องของการเข้าทำงานนะครับหรือวันที่จบงานก็จะมีระยะเวลาบอกหมดเลยนะครับถ้าเสร็จช้าจะโดนปรับวันละกี่บาทของเรามีครบหมดนะครับให้เจ้าของบ้านพึงพอใจได้และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือออฟฟิศของเราขนาด3ไร่นะครับปัจจุบันมูลค่าน่าจะประมาณ 30-40 ล้านแล้วซึ่งเป็นชื่อของบริษัทด้วยนะครับก็ต้องฝากไว้เลยว่าทุนจดทะเบียนของเราหลัก10ล้านบาทงั้นคุณมั่นใจได้เลยนะครับอยากให้งานต่อเติมหรือสังคมต่อเติมนะครับมีคุณภาพอยากให้ท่านเจ้าของบ้านไม่โดนช่างผู้รับเหมาหลอกเพราะว่า พวกเขาเรียกว่าอะไรพวกหมู่บ้านจัดสรรโดยส่วนมากแล้วนะครับผู้รับเหมารายใหญ่ๆนะครับระดับที่สร้างถนนสร้างทางด่วนก็คงไม่ได้ลงมาเล่นนะครับแต่ก็จะมีผู้รับเหมารายย่อยเหมือนผมนะครับแต่ผมก็พยายามที่จะบอกว่าเราเนี่ยพยายามทำให้มันมีคุณภาพมากขึ้นมีความเป็นมาตรฐานมากขึ้นแล้วก็เรื่องของความซื่อสัตย์ไม่ทิ้งงานเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับตรงนี้ผมพยายามยกขึ้นมาเป็นหัวใจหลักเนาะอย่างหลังนี้หลังหัวมุมด้านหลังเราก็ต่อเติมหมดเลย นะครับรวมไปถึงห้องครัวด้วยนะครับตรงนี้ก็ฝากเอาไว้นะใครอยากต่อเติมบ้านก็ add ไลน์มากันได้อย่างหลังเนี้ยกับหลังตรงกลางที่ผมรีวิวเนี่ยเป็น2หลังคู่กันเป็นพี่น้องกันซื้ออยู่ด้วยกันนะครับเวลาต่อเติมก็เซ็นแยกสัญญากันนะแต่เวลาขอส่วนลดนี่เอาส่วนลดรวม2หลังมาขอเป็นรอบเดียวผมก็ให้นะครับผมใจดีไม่เป็นไรนะครับก็อยากให้ลูกค้าได้ทำในงานที่คุณภาพแล้วก็เรื่องของการรับประกันหลังการขายด้วยนะครับฝากเอาไว้แล้วกันหลังการขายเนี่ยผมบอกให้เลยว่าสำคัญเพราะว่า อย่างเราทำงานแล้วส่งมอบงานแล้วคุณผู้ชมเอาว่าไม่ทิ้งงานยังยากเลยทำงานให้จบยังยากเลย เราหลังการขายรับประกันลูกค้าอีก1ปีเต็มๆยากกว่า คุณจะมั่นใจได้ไงว่าช่างเขาจะไปเก็บงานให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาทโดยที่มีการรับปากกันว่ารับประกันงานแต่ของผมนี่ไม่ต้องกลัวเลย การรับประกันงาน1ปีนะครับไม่ว่าจะน้ำรั่วนะครับหรือ มีงานมีปัญหาไม่ว่ากระเบื้องจะระเบิดออกมาเราดูแลให้หมด1ปีเต็มๆแต่คุณไม่ต้องกังวลเลยนะเพราะว่าของเราเนี่ยมีที่อยู่ชัดเจนมีหลักแหล่งนะครับมีทุนจดทะเบียนชัดเจนดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวหนีเราเข้าไปหาคุณนะครับคุณไม่ต้องว่าจ้างเราเรารับประกันให้คุณค่าน้ำมันคุณไม่ต้องให้ค่าช่างคุณไม่ต้องให้นะครับคุณแค่รออยู่ที่บ้านรอเปิดบ้านนัดกันตรงเวลาแล้วเราก็ไปทำให้เรายินดีรับผิดชอบงานนะครับไม่ต้องกังวลเนาะอ่ะตรงนี้เหมือนกันนี่ เคาน์เตอร์ครัวอีกห้องหนึ่งนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้อีกห้องหนึ่งนะครับรวมกันเป็น2ห้อง2หลังเลยนะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆอีกมากมายออกอากาศทุกวันเวลา 7 นาฬิกาอย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ